The dress is Chanel, the shoes Y S L, the bag is Dior.
เป้ย ปานวาดใส่ชุดวันเกิดพร้อมโพสหน้ากระจก ฉลองอายุ สี่สิบสี่ ปี สามีป๊อบนิธิไม้เรียวสั่นสวยว่าสวยขึ้นจริงๆสำหรับแม่ลูกสองอย่างเป้ย ปานวาดที่ดูแลตัวเองดีมากทั้งรูปร่างหน้าตาผิวพรรณต้องยกนิ้วให้เลย มีระเบียบวินัยในการดูแลจนแม่สวยเป๊ะไปหมดทั้งตัว และตลอดเวลาแทบไม่น่าเชื่อว่าปีนี้เป้ยอายุ สี่สิบสี่ ปีแล้ว โดยล่าสุดเป้ย ปานวาดได้โพสต์ภาพในวันครบรอบวันเกิดของตัวเอง พร้อมแคปชั่นว่า ยี่สิบแปด สิบสอง สองศูนย์สองสาม แฮชแท็ก Happy Birthday to me กับชุดวันเกิดสวยเซ็กซี่ขยี้ใจ เป้ย ปานวาดใส่ชุดวันพีซสีขาวซีทรูเบาบาง แม่ comeback ด้วยลุคเซ็กซี่ นานๆมาทีบอกได้เลยว่าอือหือ อึ้งทุกช็อต มีเพื่อนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ โดยมีการคอมเมนต์อวยพรวันเกิดให้เป้ย ปานวาด อาทิเช่น สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่เป้ยคนสวย Happy Birthday เพื่อนรัก ขอให้ร้อนแรงแบบนี้ตลอดไป ไฟลุกแล้ว สุขสันต์วันเกิดแม่เป้ย สุขภาพแข็งแรงร่ำรวย มีความสุขครับ แต่ที่แน่ๆงานนี้ ไม้เรียวในมือของสามีหนุ่ม ป๊อบนิธิ คงจะสั่นจริงๆล่ะค่ะ ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
The bag is Dior. Hey, by the way, above Sunset Strip, I am a good girl.